ส่วนใครเตรียมจะไปเที่ยวตรุษจีนยังไม่มี plan จะไปไหนรู้แต่ว่าต้องเที่ยวต้องช็อปแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะดูการแสดงสนุกๆด้วยเนี่ยวันนี้นำเสนอเลยค่ะ King Power มหานครค่ะ ชวนคุณไปดื่มด่ำกับความมหัศจรรย์แห่งเทศกาลตรุษจีน กับงาน Mahanakhon Chinese Festive Market นะคะก้าวเข้าสู่โลกที่น่าหลงไหลไปด้วยกัน ตลาดเทศกาลจีนรอคุณอยู่ค่ะ ดื่มด่ำไปกับการแสดงอันน่าหลงไหล ซึ่งจะทำให้คุณต้องมนต์สะกด เริ่มต้นด้วยการแสดงโชว์พิเศษนะคะ เช่น การแสดงตุ๊กตาล้มลุกมนุษย์ การแสดงระบำกลองจีน ที่จะชวนทุกท่านมาเปิดรับพลังมังกร สะท้อนพลังร้ายเพิ่มพูนพลังบวก ด้วยการขอพรกับมังกรกระจก ตอนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินที่ถือเป็นช่วงเวลาแห่งโชคลาภช่วงเวลามหาเสน่ห์เสริมพลังคำอธิษฐานพบพานแต่สิ่งดี แถมยังได้อิ่มอร่อยและเพลิดเพลินกับอาหารจีนสุดมงคลมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเปาเหล่ากง เจปัง ไอติมย่างเนย เฮงหอยทอดชาวเล ขาหมูกระทะทองนี่แค่ตัวอย่างนะคะ ยังมีอีกเยอะมาก
ค่ะ
แถมอิ่มเสร็จยังได้ช็อปกับร้านค้าอีกกว่า 19 ร้านค่ะ คุณจะได้เลือกซื้อให้เป็นของขวัญให้กับคนที่คุณรัก หรือจะซื้อไปเสริมดวงตัวเองก็ได้ เพิ่มความเป็นสิริมงคลเฮงๆ ปังๆ มากขึ้นนะคะ และ Multiply by 8 ที่พาร้านค้าแบรนด์ต่างๆ มาร่วมกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็น Pastel LCFC หลงไหล มหานคร และ King Power Selection ค่ะ ก็ขอเชิญชวนมาร่วมกันเฉลิมฉลองปีมังกรอันน่าหลงไหลนะคะ ที่ Mahanakhon Chinese Festive Market ไม่ว่าคุณจะหลงไหลในการแสดงทางวัฒนธรรม การเลือกซื้อของมงคลเสริมบารมี หรือแค่จะไปดื่มด่ำกับเทศกาลบอกเลยว่าที่นี่พร้อมตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนทุกเจเนอเรชันค่ะ
ไปเที่ยวกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้เลยนะคะ พรุ่งนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่างานไม่ต้องทำค่ะ เราจะต้องเริ่มต้นแบบคึกคักสนุกสนาน
ใช่ค่ะ ไม่ต้องทำเที่ยวอย่างเดียวนะคะ แล้วบอกเลยว่าใครอยากจะไปไปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่แล้ว
11 กุมภาพันธ์นี้
ถูกต้องค่ะ
10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเลยค่ะ